ครับ มาพ้อเชฟเพียวไข่เจียวไหม้ นี่ท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใดเชฟวิน
กินบักม่วง เอ้ย กินบักนาวครับ
มีไผกินแน่นี่ ยกมือขึ้น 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 อ้าว เป้าปีน เชฟวิน ปีนได้ อันนี้ปีนได้อีหลีบ่ ถ้าเบิ่งครับ
ต้นเก่าเฮ็ดคือเก่าเป๊ะ โคตรปึก โคตรปึก เบิ่ง
เบิ่งอ่ะ ปีนเลยครับ ปีนเลย มันไปหน่อย ไม่ดูหน่อยเกิน
เชฟวินครับ ขอคำคมหนึ่งอัตรา
ไม่มีครับ
มีแต่คำยัง แตนครับ แตน แตน แตน
มีแต่น้องแยม
ไม่มีครับ ไม่มี
เฮ้ย
ถ่ายคลิป
ถึงครับ
เจริญพรนะพี่วิน
ลงมา ลงมา พอแล้ว มันสิหัก มันสิหัก ลงมา ลงมา พอ พอ พอ
พอ พอครับ
พอ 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 พอ
โอ๊ะ
ใครกินครับ เชฟแอนกินผู้เดียวครับ
เชฟแอนกินผู้เดียวครับ
ASMR เชฟแอนครับ
ตากล้องครับ แม่ผมจะซักผ้าไปก่อนเลย
เชฟ เชฟ เชฟ
ครับ
ตาอ้ายบอกว่า ตาอ้ายบอกว่าบ่ให้ปีนต้นนี้เด้
เมื่อปีนบ่ครับ
เออ แล้วใครปีนครับ
แม่น ใครปีน บ่เคบอก บอกว่าจะไปปีน
เอาสองหน่วยนี่ได้บ่นี่ มันพอดี
บ่ได้
ครับ ห้ามปีนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 หน่วยพอดี ปาดมาครับ คนละสอง
ขึ้นครับ บ่ได้ปีนขึ้นครับ
คนละสองครับ
มาครับ เดี๋ยวนี้ไม่คนสู้กันเลย ไปสาม สาม สาม
เอาโชว์ โชว์ โซ่ โซ่
เชฟเพียว
นี่แล้ว
บ่ได้ผลเลยว่ะ
มึงก็จะเอาให้มากิน มาเฮ็ดหยัง โอ้
ไปเฮ็ดหอมันสีบ่ได้แดกว่ะ
เดี๋ยว เขามีแจ่วอยู่เด้ มีดก็อยู่นั่น
เชฟ เขาเรียกว่าอะไร
เปียก
ไม่ใช่เปียก มะนาว
เด้อเชฟ
อันนี้หยัง
อันนี้หยัง
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง เนาะ
เสีย
สปอร์ต
สปอร์ติ้งริบบอน
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
เสีย
หัวนุ่ม
อันนี้เขา
เจ้าไม่เว้ย
อันนี้เขา
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ ฮะ อันนี้เขาเอิ้นหยัง
แขน
บ่แม่น อันนี้หยัง อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
เสีย
ขอเงินเสีย เสียขอเงินหน่อย
กวนตีน
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่
นี่เขาเอิ้นว่า
เอาดี
ๆ ไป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  หากิน หากิน หาเฮ็ดแนวมันได้ประโยชน์ ไปย่ำ อันดับแรกให้เชฟเพียวถอดส่งในการเฮ็ด เออบักเชฟเพียวเขาจะว่ามันกล้าถอดเสียกล้าแสดงออกบักคักเลยเด้ แต่ว่ามันบ่คมบ่เฮ็ดดอก
โอ้ยกับแก่กูตื่นเบ้อ
โอ้นึกว่าได้สิถอดปกติ ไม่บ่เอาไหมที่จริงฮะได้บอกว่าปกติเชฟเพียวมันสิถอดเสียเด้มึงลองถอดโอเคป่ะ
โอเคโอเค
ปกติเชฟเพียวมันถอดเสียได้สู
เดี๋ยวเรา
เอ้ยเอ้ย
เอาเลยครับ
ไฮโซ
ระดับเชฟเพียวเขาไม่ใส่เสื้อหรอก
เนี่ยครับผมเนี่ย
โยนทิ้งเลย
เนี่ย
ไฮโซปิงเป็นเด็กน่ารัก
เออละอะละ
การให้ลูกผีแง่ล่ะ
เปล่า
ระดับเชฟเพียวไม่ใส่เสื้อโยนทิ้งไปเลย
ยอดทิ้งแล้วเสียว่ะ
แม่ครับนู่นที่ว่าทุย
แล้วมัน
แม่งเสือขาดแน่นอน
เสียเสีย
เสือเสีย
อ้าว อ้าว แล้ว เสียเสีย
ดีเพียว
ไหน
ฮะสรุปเสียเสียหรือเสือเสีย
เสียเสีย
คือหยัง
ว่ามันเสือมึงสิ
เสียเสียมึงบอกว่าเสียเสียว่ามันติมันว่ามันเสียมึงได้เนี่ย
เสียเสียไหมว่ามันเสียมึง
เสียผม
เอ้า มันมันใจไหน
โอ้ ย มึงเอาบ้า
โอ้ย
บ๊ายบายหรอก เห็นละ
เดือดแล้ว
เห็นละ
เชฟเดือด
ว่าแม่กูว่า
ป้าป้าป้าสู้เฮ็ดดีๆเอาเสียให้มันไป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 
แล้วใส่
เชฟ
เอา
เชฟ
ว่ารู้อีหลีบ่
กิน กินยำบักนาวไม่ต้องกินกับอันนี้มันค่อยแซ่บ
อะไร
นี่
บ่ไผ
วาซาบิ
ได้บ่
รถขี้
ผมไม่กิน ขี้กินเพียงหนึ่งขี้แต่ชุก
เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อนถือกล้องให้หน่อย
เปิดประตู
ตะกล้องตะกล้องตะกล้อง ไว้ไกลปะไว้ไกลปะ
กดตีน
ให้ตากล้องกิน
เปิดได้หน่อยครับ
เราจะไปแกล้งเชฟเพียวกันนะครับ ไปโก้ แกล้งเชฟเพียวครับ แกล้งเชฟเพียวครับ
เออใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมสิไปบอลนะผมสิไปบอล ย่อ
เดี๋ยวเบิ่งสูตรเฮ็ดแจ่วเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่ง หนึ่งใส่น้ำตาลน้ำตาลบ่หลายดอกใส่บ่หลาย บ่หลายเนี่ยพอดี
เฮ้ย เอ็นเว้ย
พอดีเลยพอดีบักคักพอดีบักคักเลยเนาะ
ครับ
เอ๊ะแอะ
พริกนี่ใส่หน่อยๆดอกใส่หยังหลายมันเผ็ด มันเผ็ดมันเผ็ดบอกว่ามันเผ็ดไม่ใส่หลาย
อย่าใส่อีกครับมันบ่พอครับ
บักพริกมันใส่หลาย
เอาอีกครับมันใส่ไหนโพด
เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยว
พากันแกล้งคลิปเพียว
ผงชูรสนี่ต้องใส่หลายหรอกมันบ่แซ่บบ่แซ่บหรอก
ใส่อีก
บ่แซ่บมันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
อีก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 
แล้วก็
เอาใส่บักนาว
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
เอาใส่บักนาว
ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วเบิ่งนะบ่หลายดอก
เอาอีกหน่อยโพด
ตีนมัน
เชฟวิ่งกวนตีนมาครับเนี่ย
ไม่ได้กวนตีนครับแต่มันบ่พอครับ
แก้ว แซ่บๆเบิ่งอัดเข้าไป
เอาอีกครับมันหน่อยโพดครับ
พอแล้วอิ่ม
มันสิเขียนเลย
เฮ็ดมานี่เฮ็ดเพื่อหยังฮู้บ่เอาไปสาดเด้โบราณเพิ่นว่าไป
วิ่งเห็นบักนาวเหี่ยครับ
ที่ขี้นี่ล่ะ
ไปล้างดิเอาวินเถอะ
เอาบักนาวไปล้างดูบายบายเชฟเอ็นเชฟเที่ยวเด้เอาเชฟเที่ยวกูเด้เอาตัวไหนนี่เชฟเชฟตัวไหนนี่ครับ
ได้เชฟอันนั้นอันนั้นอันอันบุรุษอยู่ที่เชฟก็ได้ไม่ได้ว่านางอยู่ผิด
เดี๋ยวเราต้องไปล้างบักนาวต่อไปเดี๋ยวเขาเห็นแล้วแล้วเจ้าไปกินปะ
ซิมซิมซิม
ฮะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เข้มตายแม่
เดี๋ยวชิมก่อนอยากให้ขี่ดิ
งานอยู่
ใส่ของเฮ็ดเอง
เอาไหมเชฟ
เอาเชฟ
เชฟมึงเห็นเชฟมึงเห็นมากิน
เชฟครับไปกินหน้าบ้านครับเชฟครับ
แล้วว่าบอก
ครับ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับสาม
ตากล้องครับมาไทยครับ
ตายแจกดิว้า
แล้วขวานแหม่
ให้ดีไม่เป็นเนี่ยว้า
ไปทานหน้าบ้านดูมื้อนี้เชฟไม่ต้องออกโลกหรอก
เอาดิมึงหน้าหัวมึงหน้ามาแห่
เออ
ว้า
หาแดงหน้าบ้านรถ
ทาแดง
ใจเย็นใจเย็น
มึงเด้อมึงเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
ผมจะใส่วาซาบิแน่มะนาวลูกนี้นะครับ
ดอกหน่วยนี่พิเศษบ่ต้องปาดครึ่งเลยเด้อเอาแบบเข้าไม่นี่ตัวๆเลย
เออบอกว่าข้าวเหนียวเชฟเพียววางเลย
เฮ็ดหยังให้เชฟเดี๋ยวตุนเดี๋ยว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 บ่พอว่ะเหมือนเดี๋ยวเฮ็ดให้โอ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 ้ลงลงลงไปล้างมือน้ำเด้อหลายแล้วเยซูมันนั่งขายนั่น ใส่แม่งจัง
มึงกูจะไปยิงมัน
ๆโอ้มันเห็นมันเห็น มันเห็นนี่วะบาซาบี
พี่ไม่เห็นอย่างมัน โอ้
เอาน้ำจิ้มมันดีครับ
ฮะ
น้ำจิ้มครับ
อยู่แล้วมัน
เดี๋ยวมาครับ
ไก่ที่หน้าบ้าน เจ็บเจ็บ
ก็พลิกด้าน พลิกด้านไง ปัด ปัด ถือในวิน ครับเชฟ เอามีดมาเลย
เงียบเงียบ
สีมันกลมกลืน
โอ้ยเกือบ
เอ้
เกือบ
ยก็ไม่ได้กินแล้ว แล้วก็ฟาน ดอกเนย
มะม่วงนี่
ฟานเลย
มะม่วงลูกนี้มะม่วงที่อะไรวะ มะนาว
เดี๋ยวดูกูบ่อย
มะนาวลูกนี้ใส่ วาซาบินะครับ
มาจะมีกู
รสชาติอะไรวะไฟเห็ดอ่ะ
ขี่
เออปกติเห็ดว่ะ บ่ ต้อง เห็นเขามาเห็นเขามา
อาหารก็ที่สุดเนาะ อาหารก็ที่สุดแล้วเชฟ เดี๋ยวเชฟมาแล้ว
มันปาดดูเนาะมันปาดแล้วเปลี่ยนเรา
เออเหมือน
พี่เกปัน
อ่ะเชฟ
ปาดไปปาดไป
สู้คำนี้เนาะ ก็จะว่าเชฟกินข้าวคำใหญ่ดี
หนีเลยว่ะ เดี๋ยวถ่าย
เอาบ้างไว้
คือว่าถ่ายกินที่หน้าบ้านถ่ายกินหน้าบ้าน
กินหน้าบ้าน
อันนี้ของเชฟด้วยนี่
เนาะ น่าเอาปลาก็กิน
ครับคนเก่ง
เงินนี่เวทาเชฟโซ่เลยไหม
ผมถือกล้องแบบนี้ถือไปครับ
บัว
สู้กันสิเปียกเลย
น้ำหน่อยพ่อเชฟกินไม่หมดอ่ะ
งานร้อนจริง
เอาน้ำปลาไม่แห้ง
ไปชัวไม่เงียบไม่เงียบเร็ว
มา
ๆเก็บออกนั่นเด้อ
อ๋อลืมยังลืมยัง
มึงใส่ให้กู
ใครกินบักหน้านะ
เพียวเพียวเพียว ยิ้มยิ้มยิ้มครับ
แล้วแบบรอเทพ่อมา
แล้วว่าใครกินบักหน้าได้เด้
เจอกูแน่ เสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่
อร่อย ดูเนี่ยครับดู
เรามาดูสีหน้าเชฟเพียวกันนะครับ
เวลาที่โซบาน อยู่ปั๊มมาโบ
รสชาติก็ฉี่
เออผู้ใดเห็นว่าน้ำจิ้มหมูแซ่บเลย
เชฟเพียวเห็นยัง
เยป้านแม่งปีนกำแพงว่ะ ปีนกำแพงว่ะ รองเท้าก็ไม่ถอด
เชฟมาแม่ยั่วๆไหม
เชฟ ไอเชฟทำอะไร
ตายแท้มึงตายแท้บักเชฟมึงตาย
เราก็จะนั่งรอเชฟเพียวเดินทางมานะครับ
โย่
เชฟทำอะไร เชฟมึงกรอบทำไมเนี่ย
เนี่ย
มานี่เชฟมาชิมแล้ว
ให้เชฟเพียวซิมก่อนคนแรกครับไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ปีนกำแพงอีกแล้วนะครับ
เชฟ
ถอดรองเกิบดิไอ้เหี้ย
ฝากติดตามแฟนเพจเลยนะเชฟสามแฟนเพจ
เออเชฟ ฝันยังไงมึงนี่
อยากเหรอโอ้
เชฟ
กินยั่ว
เชฟ
ยั่ว
แม่ว่าใครกินแล้วคำนี้หน้าตาดีบักค่ะเลย
มา ยั่ว
หน้าตาแม่งโคตรล่อแบบ
ยั่วครับยั่ว
กัดกัดยำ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 
แบบรอดเท่อะ
เออ
เอาเร็ว
ย
เร็ว
ยำยำ
เคี้ยวครับเคี้ยว
มึงกินในมือนี่มึงเดี๋ยวโจ้นี่
โย่
โยครับเชฟครับกินครับเชฟครับกินครับอย่าค่ายครับเชฟ
ขอยำคำหนึ่งเราพูดเลยยำคำหนึ่ง
เชฟเพียวไม่ไหวนะครับ
ชาติไหนครับ
บอกรสชาติเลย
จะบีว่ะ
ก็ขึ้นคลิปนั้นที่มึงกูนำให้กูก็ขึ้นแค่นั้นแหละ
มาแล้วมันต้องมีอย่างวะมาให้กูมาเฮ็ดมานอนเล่นนี่ดิ
เฮ้ยกินน้ำดี
เชฟจับไก่ต้มหมอเชฟ แม่งแม่โตไก่ไหมสัตว์แม่งแล้วบ่ ได้ลองให้เชฟไปจับไก่เบิ้งเอาไปทุก
ตอนนี้อยากกิน
เชฟไปจับไก่ไป เบิ้งนะครับพี่น้องเบิ้งบักเชฟที่เอามันเห็ดเกิบ เบิ้งเกิบมัน โอดโสโคเบิ้งเชฟ ฉี่ขาเบิ้งเกิบเบิ้งเกิบใส่เบิ้ง
แซ่บ
โอ้นักเลงอีกนักเลง
ไม่กินมันน่าเลยกินจิ้ม
หมา
เบิ้งเบิ้งเกือบแม่งตายมันอะไรก็บ่ซื้อไหม
อันนี้ไม่ใส่อีเดีย อันนี้ไม่ใส่อีเดีย วัวอีเดีย อันนี้ไม่ใส่อีเดีย
วาย
โอ้ตอนไหนกูสิได้
แอม
สูงเนาะ
อันนี้ไม่ได้ใส่อีเดีย
เอากูกินกูกิน
ยัง
ไม่กินเรื่องไป
นี่มึงนั่น
เบิ้งอะเบิ้งโกวินโซนี่
เดี๋ยวคอยให้คำนี้จากไอ้กัน
เออไอ้ถ้าได้กินน้ำมูเลยเนี่ยน้ำมันสดหมดเลย
คำนี้จากไอ้กัน
อากูซายา
ปลาปาก
ไงพูด
ต้องมีละ
พาเครื่องไหนเนี่ยกะดี
บ่ปลา
ไอ้กินมะลงปากไอ้ตรงนี้
เบิ้งดูกระสีให้
บ่ได้บ่ได้
หยิบเอาเลยหยิบเลย
พาเครื่องพาเครื่อง
หยิบก่อนเลย
พาบ่ได้แล้วเห็นบ่พาบ่ได้แล้ว
ยาเหมือนเนี่ยวัน
อู้เอาเร็ว
ดีเลย
มึงมันหนีพาย
อ้าวได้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 มาเดี๋ยวโซ่ส่งกระยืดเออเดี๋ยววิ่งพาไหมโอ้พาด้วยแม่งบ่ฝากแฟนเพจเลยเนาะแม่งอยู่โอ้ยเห็นนิสัย
ฝากแฟนเพจไป
เป็นเพจยัง
แฟนเพจในเฟซแม่บุกแหม
เปลี่ยนเพจเชฟเพียวไข่เจียวบ่ไหม้ไปแล้ว
เออไปฝากหนากล้อง
ไป
ไปไป
เอามึงไม่ขาดวะ
ดึงเขาเลย
ดึงเลยกันกู
เออเออมีคือเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
เดี๋ยว
บัวมึงลองไปฝากแฟนเพจก่อนมันก็คือเว้ย
ไปฝากแฟนเพจก่อนเพี่ยว
แม่
ว่ายไปวางได้ไหม
มึงเป็นเจ้าของเพจ
ไอ้ตู้ทับกูบ่มีนั่นแหละบ่แม่นกับเขาเพจไอ้เพจ
คือบ่ตันให้ขาด
มึงเก็บปัญญาอ่อน
กูบ่ได้ตัดนี่เนาะ
เดี๋ยวคันนี้หยิบป่อนเว้ย
อ่าโอ้ขยันเดียวบักนาวสิสิ
นะครับฝากแฟนเพจเชฟเพียวไข่เจียวไหม้ด้วยครับ
ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อก3ตัวบาทเอ้ยทุย
สองตัวบาท
เอาสองตัว
กับเชฟเพียวเฮ็ดแยก
เนี่ยนะครับเฮ็ดแยกนะครับไปเขาไปเบิ่งให้ด้วย
นี่ครับผมก่อนตากล้องครับ
บ่เดี๋ยวโอ้ย
อันนี้ของเชฟครับเนี่ย
ไม่อ่าน
ไปครับคำโตโต
อืมเชฟวินดิ
Enjoy ครับผม
เฮ้ยมื้อนี้ดีอยู่กูได้กินมื้อนี้
โอ้ยบอกท่านได้ขาดความมามา
ฮะ
บักนาวมาปากให้เชฟ
เชฟมันปาดยังไงเชฟผมปาดว่าเป็น
อื้อหือ
เชฟผมปาดว่าเป็นเชฟ
มาหนังเลย
ไอ้ไม่กินตัวไหม
บ่ได้ครับตากล้อง อยากพูดเลย
โอ้ มีดงอ
เดี๋ยวเพิ่ง
ตากล้องมีดงอ ตากล้อง
เฮ็ดจังได๋แบบนี้
เชฟวินเผ็ดคักๆ นี่ เชฟวินเผ็ด
เผ็ดคือกันนี่ แม่งก้อนคำบักใหญ่
แซ่บบ่เชฟเพียว วาซาบิ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิให้เชฟเพียวกินใบบักนาวให้เบิ่งนะครับ
วาซาบิแซ่บบ่เชฟเพียว
เชฟกินใบบักนี่เองเขาเรียกใบ เขาเรียกว่าเชฟกินแม่งอันนี้โคตรแซ่บ เป็นตาแซ่บจริงครับ เบิ่งเชฟเพียวกินให้เบิ่งนี่ เอาเบิ่งนะ นี่เบิ่งเชฟเพียวเฮ็ด
กิน
ใบกระถินนะ เออ นี่นะ เออ กิน โคตรแซ่บ เบิ่ง กินเป็นตาแซ่บ โอ้
ย กินโคตรเป็นตาแซ่บอะเชฟ
คือตัวนั้นเลยว่ะ
ตัวเหี้ย
พูดไปออก พูดไปออกเลยนี่
พูดไป กินเบิดแล้ว เป็นไง กินเบิดแล้ว
แต่ว่าเขาจะว่าแบบเชฟเพียวมีทีเด็ดใบอันนี้อีก
นี่ นี่ นี่ไหม ยั่วๆ กัน
เนี่ยเชฟ
นี่นะ
นี่ไหม
แซ่บเบิดซุแนวเลยมื้อนี้
ตากล้องป้อนเชฟนี่ยั่วๆ เลย
เบิดแล้ว
แม่งกินได้เบิดซุอันนี้ดีว่ะ โอ้ ของแท้ ของแท้ กระปาก แม่งกินโนดเปียก โอ้ย ยอด
เบิดแล้ว
ก็เจ้าว่าเชฟกินใบอันนี้ได้นำเด้ ใบนี้มียาเด้ ไปไหนล่ะ
เอาเชฟเพียวหายครับทุกคน เชฟเพียวบ่อยู่ครับ เชฟเพียวหายครับ
ปูนาไปเด้อพ่อ
เชฟการกำลังไปหานะครับ พอแล้วนะครับเชฟเพียว
กล้วย
อ้าว หัวมึงเลยวะ
เอาอะไรอ่ะ
ปิดคลิปเลยไหมครับเนี่ย
ปิดแล้ว
ปิดเลยครับ เชฟมาปิดคลิป
เย้
แต่
โยฟังมาโย
ปิดคลิปก่อน
บักนาวก่อนปะ
เอาปิดได้เลยบัดนี้
ปิดหนังเด้
มาแม่ ปิดคลิป
เดี๋ยวกินยั่วๆ กัน
บ่กินแล้ว ปิดคลิป ปิดคลิป
ปิดไหม
ปิดเลย เดวิด
สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย